วันนี้คุณวันอยู่บำรุงมานั่งเคียงข้างคุณพ่อด้วย
ค่ะ
แล้วคุณเฉลิมหลักใหญ่ใจความเอาอันที่หนึ่งเลยอ้าวย่อๆเป็นยังไงบ้าง
ทางด้านของคุณเฉลิมนะคะวันนี้ก็ได้มีการบอกว่าเนี่ยตอนนี้เคลียร์ก่อนนะยังไม่ได้ไปสังกัดพรรคพลังประชารัฐนะยังอยู่เพื่อไทยแต่อยากให้เพื่อไทยเนี่ยขับออกสักทีแต่ยังเพื่อไทยคงหามุมมองไม่ได้แต่ตนไม่ได้ท้านะแต่กรุณาไล่ผมออกไปสังคมจะได้เปลี่ยนข้อมูลข่าวสารสักที
แล้วปมทั้งหมดเนี่ยที่ก่อนหน้านี้อุ้งอิงเนี่ยไปตำหนิคุณวันเรื่องกรณีที่เลือกตั้งนายกอบจ.แล้วคุณวันเนี่ยไปนั่งคู่กับทางด้านบิ๊กแจ๊สถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
คือวันนี้คุณเฉลิมก็พูดเรื่องนี้บอกว่าวันเลือกตั้งนายกอบจ.ผมก็ไปให้กำลังใจพลตำรวจโทคำรณวิทย์ธูปกระจ่างจริงๆเขาแพ้แล้วแต่เมื่อทางพรรครู้ข่าวก็มีการวิพากษ์วิจารณ์รุนแรงว่าไม่มีวินัยพรรคถ้าผมไม่มีวินัยจริงคนในพรรคเพื่อไทยจะเหลือถึง5คนหรือไม่นอกจากฮอหอหมกยินอะไรนะเยินยออย่าให้ผมพูดมากกว่านี้เลยความรู้สึกของผมเมื่อลูกชายถูกกระทำแบบนั้นผมขอท้าให้พรรคเพื่อไทยไล่ผมออกจากพรรคให้เร็วที่สุดการเมืองในสภาจะได้สนุกขึ้นผมไม่ได้ทุจริตแค่ผมไปเยี่ยมบิ๊กแจ๊ส
ไปไหมจะได้คุยกัน
ไม่ผมเปิดใจได้ ชื่อยังไม่อยากได้ยิน ไม่มีแตกหักเขาจะมาแคร์อะไรผม เห็นเนี่ย เขาไปปทุม เดินโอ้บูดบาดบูดบาดอืดอาดเดินเต็ม ผมไม่แตกหักกับเขาอะ ไม่แตกหักกับเขาแต่พร้อมดีเบต พูดเพราะสนอหู เรื่องนู้นเรื่องนี้ มันจริงทั้งหมดหรือเปล่าวะ ผมอยากให้พรรคเพื่อไทย ไล่ผมออกจากพรรค เร็วๆการเมืองจะได้สนุกในสภา ผมไม่ได้ทุจริต แค่ผมไป เยี่ยมบิ๊กแจ๊ส มันจะต้องถูกขับไล่ ออกจากพรรค ก็ให้มันรู้ไป20 กว่าปี ผมอยู่กับพรรคเพื่อไทย หนึ่ง ผมไม่เคยเอาเงินพรรค แม้แต่บาทเดียว สองไม่หาเสียงต่างจังหวัด ยานพาหนะผมใช้เองที่พักผมใช้เอง
คุณผู้ชมครับขณะเดียวกันนักข่าวถามถึงเรื่องความสัมพันธ์ถ้าเปิดคุณทักษิณขึ้นมาให้ดูสักนิดหนึ่งท่านอดีตนายกรัฐมนตรีถามว่าความสัมพันธ์เป็นยังไงก็ยังถือว่าดีอยู่นะฮะแต่คุณเฉลิมทิ้งท้ายบอกว่า
นี่ผม
ชื่อยังไม่อยากได้ยินเมื่อกี้ที่แกพูดตอนต้น
ใช่
นั่นคือคำถามเรื่องคุณทักษิณชื่อยังไม่อยากได้ยินไม่มีแตกหักเขาจะมาแคร์อะไรผม และถามว่าคุยกับคุณทักษิณเมื่อไหร่เจ้าตัวบอกว่าตอนไหนนะเม
ก็คือคุยตลอดตอนอยู่ต่างประเทศเพิ่งจะไม่คุยตอนกลับประเทศไทยนี่แหละแล้วก็บอกว่าผู้สื่อข่าวถามมีโอกาสเคลียร์ใจกับคุณทักษิณไหมคุณเฉลิมบอกว่าไม่มีบั้นปลายชีวิตด้วยกันแล้วผมไม่ได้ปิดประตูเขาปิดประตูอยู่แล้วผมก็ไม่ได้อยากเปิดแต่ถ้าถามใครมีบุญคุณต่อกันไม่มีใครรู้ผมสิรู้ฟ้าดินรู้ใครมีบุญคุณกับใคร
และที่สำคัญวันนี้คุณเฉลิมพูดถึงโครงการดิจิตอลวอลเล็ตเพราะวันนี้ประกาศชัดแล้วว่าลงทะเบียนเมื่อไหร่อะไรยังไงปรากฏว่าคุณเฉลิมบอกผมไม่เห็นด้วยและมองแล้วรัฐบาลเก้เก้กังกังขณะเดียวกันประเมินสถานการณ์การเมืองจากนี้อย่างไรร้อยตำรวจเอกเฉลิมบอกรัฐบาลเหรอเจ๊งฟันธงเลย
ค่ะ
ผมไม่เห็นด้วย ผมไม่เห็นด้วย แล้วผมว่า รัฐบาลก็ เก้เก้กังกัง แอคอาสมาการ นายกเดี๋ยวใส่ถุงเท้าสีแดงสีเขียวแค่นี้ก็หากันตึงแล้วนะจะว่า
สำเร็จไหมอา
อะไรนะ
ดิจิตอลวอลเล็ตสำเร็จไหมคะ
ไอ้ถามผมผมต้องบอกว่าไม่สำเร็จ แล้วถามผมต่อไปอาจจะมีการสอบสวนทางคดีเรื่องนี้
ฮะแล้วฟันธงว่าเจ๊งเป็นการประกาศชัดเจนอยู่แล้วสำหรับโครงการสำคัญของรัฐบาลชุดนี้และแน่นอนที่สุดวันนี้ในการนำแถลงเห็นบอกว่าจะทำให้ก่อเกิดพายุทางเศรษฐกิจ4ลูกก็คือการใช้จ่ายระหว่างประชาชนกับร้านค้าขนาดเล็กการใช้จ่ายระหว่างร้านค้าขนาดเล็กกับร้านขนาดใหญ่และพายุลูกที่3การใช้จ่ายระหว่างร้านค้าขนาดใหญ่กับร้านขนาดใหญ่พายุลูกที่4ก็คือการใช้จ่ายของประชาชนต่อให้เกิดการหมุนเวียนของระบบเศรษฐกิจแบบทวีคูณโดยวันนี้ทางด้านของคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยคลังและก็คุณเผ่าภูมิโรจนสกุลรัฐมนตรีช่วยคลังแถลงรายละเอียดเอาหลักๆเลยลงทะเบียนเมื่อไหร่ดูการลงทะเบียนหน่อยสิเมรายละเอียดเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ การลงทะเบียนนะคะสำหรับกลุ่มที่มีมือถือมีสมาร์ทโฟนค่ะก็จะเริ่มตั้งแต่1สิงหาคมนี้แล้วนะคะถึง15กันยายนนี้ค่ะสำหรับกลุ่มที่ไม่มีมือถือไม่มีสมาร์ทโฟนนะคะใช้บัตรประชาชนไปได้ลงทะเบียนหลังจากนั้นคือ16กันยายนถึง15ตุลาคม
เขาขึ้นเพจตัวที่1ก่อนอันนี้ก่อนอันนี้ดูให้ถูกแป๊บหนึ่งนะฮะประเด็นก็คืออันแรกเลยเนี่ยก็คือผ่านแอปก็คือแอปทางรัฐ
อ๋อโอเคค่ะ ใช่ชื่อทางรัฐค่ะ
คุณผู้ชมครับการลงทะเบียนเนี่ยอย่างที่เมย์บอกคือ1ถึง15 กันยา
อืม
ส่วนอันนี้คือลงไปได้ก่อน
อืม
แล้วรูปแบบที่2ก็คือพอถึงกำหนดเนี่ยมายืนยันตัวตนก็ได้ถูกไหม
ใช่ค่ะสำหรับคนที่เคยยืนยันตัวตนมาแล้วผ่านแอปเนี่ยก็มา แล้วก็ลงทะเบียน 1 สิงหาคมถึง 15 กันยายนได้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
ใครที่เคยลงไปก่อนหน้านี้
ใช่เคยมีแอปพลิเคชันยืนยันตัวตนผ่านทางแอปรัฐก่อนหน้านี้ค่ะ
ก็ต้องกลับมาลงอีกรอบหนึ่งส่วนเมื่อกี้นี้ที่กำลังบอกคืออะไรนะกำหนดการ
ใช่ค่ะ ค่ะกำหนดการนี้ก็คือจะบอกว่ากลุ่มที่มีมือถือใช่ไหมคะ 1 สิงหาคมถึง 15 กันยายน ส่วนลุงป้าน้าอาที่อาจจะไม่มีมือถือสมาร์ทโฟนใช้โหลดแอปพลิเคชันทางรัฐไม่ได้ ก็สามารถเอาบัตรประชาชนค่ะ สามารถไปดำเนินการที่พื้นที่อำเภอหรือเขตของท่านได้วันที่ 16 กันยายน จนถึง 15 ตุลาคมนี้นะคะ
เริ่มใช้จ่ายก็คือ
1 ตุลาคมเป็นต้นไปค่ะ
ร้านค้าใช่ไหม
ร้านค้าไปลงทะเบียน 1 ตุลาคมเป็นต้นไปและเริ่มใช้จ่ายไตรมาส 4 ไตรมาส 4 ก็คือเริ่ม 1 ตุลาคมนี่แหละค่ะ
นี่ ขณะเดียวกันของที่ซื้อไม่ได้ ก็มีเหมือนกันนะครับที่แยกมาให้ดูไปอย่างเร็วๆเลยแน่นอนใครจะซื้อหวยตัดไปเหล้าตัดไปเรื่องยาสูบกัญชงกัญชาตัดไปบัตรของขวัญเงินสดก็ตัดทองก็ไม่ได้นะฮะน้ำมันก็ไม่ได้เครื่องใช้ไฟฟ้าก็ไม่ได้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ก็ไม่ได้อ่ะประมาณนี้แล้วกันนะฮะเพราะรายละเอียดเดี๋ยวท่านติดตามผ่านทางเว็บไซต์ของรัฐบาลเลยก็ได้เพราะว่าหลังจากนี้เองเนี่ยการลงทะเบียนย้ำก็คือเว็บแอปทางรัฐ
ค่ะ ใช่ค่ะ
แอปทางรัฐคือตัวสำคัญที่สุดแล้วเขาจะบอกรายละเอียดว่าลงยังไงอยู่ในนั้นหมดเลย